สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครอบครัว fishing นะครับผม วันนี้จะมา test เหยื่อ กบยางนะครับผม เป็นกบยางที่ ผมไปดูแบบเขามาแล้วก็ลองทำนะครับผม ก็ <coughs> เป็นกบยางตัวที่ผมใช้ทุกๆวันแหละนะครับผม โอ้โหวันนี้รู้สึกน้ำไหล <laughs> รู้สึกน้ำไหล ปกติข้างๆจะไม่ไหลนะ ขอบๆจะไม่ไหลโอ้โหโอ้โห เชียปลาขึ้น กูขอพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูตี โอเคนะผมก็จะมืดๆนิดนึง อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะว่าผม ไปแปลงโฉมมันยังไง นะครับผม ก็ไม่ถือว่าแปลงโฉมหรอก ทำให้น้ำหนักมันเพิ่มขึ้นนะผม ไม่ได้ใส่ตะกั่วฟิล นะผม เป็นใบหลิวที่ใหญ่ขึ้นนะผม ถามว่า action มันจะดีเหมือนเดิมไหมไม่เหมือนอยู่แล้วนะ action ก็จะ สายๆนะผม กบก็จะสายๆ เสียงหนักๆนะครับผม อันนี้ก็เอาไว้เรียกปลาพวกน้ำลึกๆก็ได้เหมือนกันนะผม หรือว่า ชะโดนี่ไม่แน่ใจนะ กบยางนี่ไม่เคยเห็นใครเอามาตีชะโดเลยนะ แต่ action มันได้อะเสียงนี่โอ้โห เสียงได้นะผม เดี๋ยววันนี้จะลองแบบใบหลิวใหญ่ๆแบบนี้เลย ใบหลิวเล็กก็เอามาเปลี่ยนเหมือนกันนะผม เกิดแบบว่าตีไปตีไปไม่กัดลองเปลี่ยนเป็นใบหลิวเล็กอาจจะ work กว่ากันนะผม วันนี้อาจจะไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายตอนตีนะผมอาจจะที่ไอ ได้ตัวแล้วอาจจะถ่ายนะผมเพราะว่ายากนิดนึงที่จะตามตัวนะผมเพราะว่าดูดิ กอผักตบ ไหล ทั้ง คือตอนเนี้ยน้ำไหลแรงมาก น่าจะเปิด ประตูน้ำนะครับผมไม่แน่ใจ น้ำไหลแรงปกติจะไหลแค่ตรงกลางไหลข้างล่างข้างบนจะไม่ไหล ประมาณนี้ไหลแบบ เบาๆไม่เร็วขนาดนี้นะผม แต่วันนี้ไหลเร็วตามตัวยากนะผม โอเคเดี๋ยวเราไปตามตัวกันดีกว่าไม่อยากพูดเยอะละนะผม โอเคนะผมก็ <coughs> มีชะโดขึ้นจิบต่อหน้าเลยเห็นตัวเลย2ตัวตัว ชะโดป๊อกนะผม ก็ใหญ่กว่าไอ้ป๊อกนิดนึงแหละนะ โอ้โห2ตัวเหมือนจะขึ้นมากัดกันยังไงไม่รู้ ผมก็ใช้กบยางตัวนี้แหละ action หนักๆตีไปกัดไม่โดนก็ตามตื้อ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 ไม่กัด ก็เลยช่างมัน นะผมก็ จะมาบอก ข้อดีและข้อเสียนะผม ข้อดีคือว่าตีโล่งๆเราจะทำ action แบบ ส่ายก็ได้ หรือว่าแบบ ไม่ส่ายก็ได้ ลมแรงนิดนึงนะผมดูดิ ถ้าอยากได้ action ส่าย แบบกบส่ายนะผมก็ กอเร็วๆนิดนึง แต่ถ้าอยากได้แบบว่า action เดินตรงๆ แล้วก็ ใบหลิวตีน้ำแรงๆก็ กอช้าๆนะครับผม แต่ว่าตัวเนี้ยถ้าเอาลุยพวกสวะลุย อะไรแบบเนี้ยมันรู้สึกว่า ไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่นะครับผม ควรใช้ใบหลิวเล็กนะครับผม แต่ว่าเสียงมันก็ดังอยู่แหละ เวลาลุยสวะลุยอะไรแต่ว่ามันไม่ค่อย work นะครับผม ดูจาก action แล้วไม่ค่อย work เดี๋ยวเราตามตัวกันครับใช้ใบหลิวใหญ่นี่แหละมา test เหยื่อก็ต้องอดทนนิดนึง <laughs> นะครับผมว่ามันจะกัดหรือเปล่าแต่ถ้าใช้แบบ action เดิมอะไรของเดิมๆที่ผมเคยทำมาเนี่ย กัดดีอยู่นะแต่ผมมาเปลี่ยนแปลงลองดูนะอยากเล่นอะไรพิเรนพิเรน นะผม ตามตัวกันต่อไปครับ โอ้ตียากมาก คือลมมันโคตรแรงอะนะบรรยากาศสบายเลย หมายสวยๆนะผมบรรยากาศสบายๆหมายสวยๆข้างหลังก็จะมีแสง นะครับผม ข้างหลังผมตรงนี้นะจะมีแสงแต่ว่าตรงเนี้ยมืดตึ๊บเลยนะครับผมไม่รู้ว่า พายุเข้าหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็ลมแรงมากตีไม่ได้เลยตีออกไปทีนี่โอ้โหกบ ปลิวไปตามลมเลยนะผมเวลากอกลับเนี่ยโอ้โหไม่ต้องกอ ลมพาแบบกบไปอย่างเดียวเลยนะผม ลำบากมากตีตอนมีลมเนี่ยก็ต้องรอแหละรอให้ลมมัน เบาลงกว่านี้นะผม วันนี้อาจจะเทสเหยื่อไม่สำเร็จนะก็ต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวเราไป รอลุ้นกันดีกว่าว่าจะได้ เทสกันต่อไปหรือเปล่า ก็นะครับผม ชมคลิปนี้เล่นๆไปก่อนแล้วกัน อาจจะตีต่อไปไม่ได้ละลม แรงมากเลยลมไม่ยอม จะหยุดลงเลย มาเรื่อยๆเลยนะผม มาทั้งลมทั้งฝน บางทีก็มี เบาบ้างแรงบ้างนะผมพัด คือผมทรงตัวเกือบไม่ได้ลมแรงมากนะผมคือผมยืนแบบเนี้ยบางทีก็เอนไปข้างหน้านะครับผม คือลมมันแรงนะ แรงไม่แรงก็เดี๋ยวให้ดู ไม่แน่ใจว่าเห็นเหยื่อผมหรือเปล่านะ เดี๋ยวเอาลงมาต่ำๆให้ดู ดูดิ เหยื่อผมยังปลิวได้อะ เหยื่อโคตรหนักอะบอกตรง หนักเท่าๆกับกบกระโดด ดาวกระจายที่ผมซื้อมาเลยนะครับผม มาทั้งลมทั้งฝน คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะผม <laughs> วันหน้าเดี๋ยวค่อยมาเทสเหยื่อกันใหม่นะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ ไปละบ๊ายบาย คลิปนี้ก็ดูกันเล่นๆแก้เหงาไปก่อนนะผมวันที่ 5 ไม่5ก็6นี่แหละ ผมจะไปซื้อชิงหลิวนะผมได้โพสต์ลงชุมชนไปละว่าใครเล่นชิงหลิวบ้างแนะนำ หน่อยนะผม เพราะว่าผมจะหัดเล่นชิงหลิวนะผม โอเค วันนี้ก็ พอกันแค่นี้ก่อน วัน หน้าค่อยมาเทสกันใหม่ นะผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ ฟ้าผ่าละ ไปละ บ๊ายบาย